ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้ผมพามาชมปลาทองสวยงามครับ ร้าน OK Goldfish นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาชมนะครับว่ามีปลาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูตู้แรกเลย ตู้หน้าร้านนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือว่าบอกตัวละ หกร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยฮะ ก็พวกออรันดาสวยๆนะ มีหลายสีปนนะ มีอาปาเช่ มีดำ อะไรประมาณนี้นะฮะ สวยมาก ห้าสีก็มี ออดาที่นี่ทรงน่ารักดีนะครับ กลมๆนะฮะ นะครับ เห็นป่ะน่ารักเลยนะฮะ แล้วก็มีปลากัดนะครับ อันนี้ปลากัด นะฮะ น่ารักเลยนะ ตัวแต่ตัวนะฮะ จริงๆตัวใหญ่นะ เท่ากำปั้นได้เลยอ่ะ อ่ะต่อมามาดูตู้ล่างนะครับ ก็เป็นปลาสิงผสมนะครับ สิงผสมก็คือสิงจีนผสมสิงญี่ปุ่นนะครับ สวยๆ อันนี้ตัวละสี่ร้อยบาทนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ นี่ก็ออนดาสวยงามนะครับ นะสวยๆ ตู้นี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่
แล้วก็หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันนะ โอเค ออนดานะครับ ครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตู้ถัดไป ต่อมานี่ก็ออนดา อ่ะ ตู้นี้เท่าไหร่ครับ
มีพันห้าสองพัน
มีพันห้าสองพันนะประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็มีออนดาดำ มีอาปาเช่ปนอย่างเงี้ยฮะ มีสามสี ห้าสีก็มีนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นออนดา ออนดาหางสั้นมาฮะ น่ารักนะ ตุยนุยเลย นะฮะ
หัวหางสั้น
หางสั้นเนอะ เรียงก็กลมนะ เป็นรูปตะกร้อนะครับ อันนี้ยังโตได้อีกเยอะใช่ไหมฮะ
โตก็ได้ถึงเจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้วเลยนะ โอ้ ใหญ่นะ โตได้ถึงเจ็ดนิ้วเลยนะครับ ตัวจริงสวยมาก อ่าต่อมาตู้ต่อมานะครับ อันนี้ปลาสิง อันนี้ก็สิงผสมนะฮะ อันนี้ตัวละเท่าไหร่ครับพี่
มีสองราคาพันห้าสองพัน
พันห้ากับสองพันเหมือนตู้เมื่อกี้เลย อ่าโอเคครับ เนี่ยอ้วนน่ารักนะแนวนี้ ใครชอบแนวอ้วนๆ หัวโตๆ หลังโค้งๆมาได้เลยนะครับ นะฮะ
ตัวน้ำด้วย
อ่ะต่อมาดูตู้นี้นะครับ ตู้นี้ก็สวย อ่า ตู้นี้มีราคาเท่าไหร่ครับคุณพี่
สองพันห้าครับผม
สองพันห้าทั้งตู้
ครับ
อ่าโอเคสองพันห้าของครับ
มันมีตัวนี้แพงตัวแดงมีสามพันห้า
อ่ะ อันนี้สามพันห้านะ แค่ตัวเดียวนะตัวนี้
ครับผม
อ๋อ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้สามพันห้าออนดานะ สวยมาก นะดู สิงก็สวยนะ อ้วนๆ นะฮะ นะสวยๆนะ อ่ะต่อมาตู้ต่อมาตู้นี้นะครับ ตู้นี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะเซลล์ ตัวละ หนึ่งพันสองร้อย ก็สวยทุกตัวนะ มีห้าสีด้วยนี่ ห้าสีสวยมาก นะฮะ
ลืมก็วันเสาร์อีก
แต่ละตัวสวยนะฮะ น่ารักดีอ่ะต่อมาตู้นี้ครับ ตู้นี้มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ ปลาสิง สิงผสมเท่าไหร่อันนี้
เอ่อตัวละหนึ่งพันถึงพันห้าร้อยบาท
อ่า หนึ่งพันนะครับ สตาร์ทนะครับ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะ เหมือนมีวางไข่ด้วยครับเนี่ย เนี่ยสวย สิงผสมนะ น่ารักดี วุ้นใหญ่มาก
ก็มีการเขียนมา
อ่า ต่อมาตู้นี้ครับ ตู้นี้ด้านล่างเท่าไหร่ครับพี่
ด้านล่างตัวละพันห้าเท่ากัน
พันห้านะครับ ทั้งตู้นะ
เป็นไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ เนี่ยดู ดูหัวเนี่ยโห เนี่ยวุ้นเนี่ย โอ้โห สุดยอด น่ารักดีนะฮะ
นี่เป็นตระกูลไฮบริดหมดเลย
เป็นไฮบริดนะฮะ <coughs> ได้ลักษณะดีของสองสายพันธุ์นะครับ อ้วนน่ารักเลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้หนึ่งพันห้าถึงสองพันบาท
หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันบาทนะฮะ สิ่งผสมเหมือนกัน
ใช่
เนี่ยสวยดูตัวนี้ดีมีเขี้ยวด้วย
ตัวนี้จะเป็นสไตล์โครงใหญ่พวกนี้จะไปได้หกถึงเจ็ดนิ้ว
อ่าโครงใหญ่นะ อย่างอย่างนี้เออเขาอายุไขเต็มที่โดยเฉลี่ยได้สูงสุดกี่ปีอะครับ
เอ่อห้าห้าถึงเจ็ดปี
ห้าถึงเจ็ดนะอ๋ออายุค่อนข้างยืนอยู่นะครับ
ครับ แต่พวกนี้อายุในตู้เนี่ยประมาณสักสิบเดือนถึงสิบสองเดือน ยังไม่ถึงปี
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณสิบถึงสิบสองนะ
ใหญ่ๆนะ
อ่าใหญ่ๆอ่าครับผม
ถ้าเล็กก็ลดหลั่นลงมาแปดเดือน
ก็ให้กินที่เคยเม็ดจมอะฮะ
เอ่อถ้าที่ฟาร์มเนี่ยเขาให้กินหลายอย่างตามหลายสูตรของเขา
อ่าหลายสูตรเลยนะ
แต่ถ้ามาที่ร้านผมก็ฮิการิเม็ดโต
อ่าครับผม นะฮะ
ครับยอดนะครับ
เนี่ยก็นี่ฮะสวยๆดูตัวนี้ นี่ ตัวนี้เป็น เป็นอัมปาเช่ป่ะฮะ
ตัวนี้จะ ตัวนี้จะเอาไปส่งสิงคโปร์
โอ้สวยมากโอ้ดูทรงดิ
ตัวนี้พร้อมของเย็น
อ่ะอันนี้ขายไปแล้วนะฮะ
ขายไปแล้วส่งสิงคโปร์
อันอันนี้สีเรียกว่าอาปาเช่ป่ะฮะ
ไม่ใช่อันนี้เรียก Black Body Red Head เลยครับสับเป็นฮอลันดา
Black Body Red Head หัวแดงนะ
ครับ
ก็คือตัวตัวดำหัวแดงนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้สวยมากไปแล้วนะฮะ อันนี้ส่งไปแล้วอ่ะอีกตัวหนึ่งดูตัวนี้นี่ฮะ
อันนี้เตรียมส่งอันนี้เป็นสิงห์อาปาเช่
สิงห์อาปาเช่นี่โหสวยมาก พอจะบอกราคาน้องก็ได้ไหมฮะ
เอ่อขายต่างประเทศเราไม่ได้บอก
โอเคครับ
ขออนุญาตบอกไม่ได้
อ่ะต่างประเทศก็เป็น
เป็นเป็นบางตัวไป
อีกราคาหนึ่งอีกเกรดหนึ่งนะฮะโหไปแล้วนะ
ครับเป็นตัวตัวไป
น่ารักจริงๆฮะ โอ้โห ดูแล้วเกรดในนี้ตัวใหญ่มากอ้วนปักเลยเนี่ย อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ นี่ครับตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่
พันห้าถึงสองพัน
พันห้าถึงสองพันนะฮะ เนี่ยปลาสวยๆนะฮะ ไซส์วิวสวยมาก ที่นี่แบบดูสมบูรณ์มากเลยนะเนี่ย น่ารักดีฮะอ้วนตุบ
คือร้านพี่จะไปคัดเป็นตัวตัวมา
อ่า
ไม่ได้ซื้อเหมา
แต่ตัวสวยมากเลยนะครับ
ครับเราเรายอมคัดเป็นตัวตัวจะแพงนะ
ฮะ หัวใหญ่มากเป็นสิงโตเลยฮะ
ครับถ้าไม่ซื้อเหมานี่ราคาจะแพงกว่าเดิมแต่พี่ก็ยอมจ่าย
อ่าเข้าใจครับ อ่าฮะ สวยมาก โอเคครับเนี่ยดูตัวนี้ดิ โอ้โห อ้วนน่ารักนี่สีดีเนี่ยตัวนี้ อ่าโอเคนะครับน้องน่ารักมาก สิงเขาเรียกว่าสิงกว้านแดงนะฮะ
ฟันแดงคอควายครับ
กว้านแดงโอเคกว้านแดง
ฟันแดงก็คือหัวแดงหางแดงครีบแดง
อ่ะครับผมกว้านแดง อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับคุณพี่
อันนี้ขายเป็นคู่
คู่ละเท่าไหร่ครับ
คู่ละ สี่พันถึงห้าพัน บาท
อ่าสี่ถึงห้าพันบาทนะสวยดีฮะ
ถ้าคู่เล็กก็ สี่พัน คู่ใหญ่ก็ห้า
อ่าครับผมครับ สวยมาก
จะมีแบงค์จ่ายก็อยู่ป่ะ
อ่ะต่อมาตู้นี้ครับอ่ะตู้สุดท้ายนะครับ
นะอันนี้ก็ทั่วไปอันนี้ก็อยู่ที่ พันห้าร้อย บาท
อันนี้หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ได้ไซส์ใหญ่
ทุกตัวนะครับ สวยแล้วนะฮะอันนี้อ้วนน่ารักเลยนะฮะ
ราคาก็เหมือนกับบวกลบมาคุยได้ที่ร้าน
อ่าครับผม
ถ้ามีจำนวนก็ดู
ก็ มาคุยเรื่องราคาหลังไมค์หน้าร้านก็ได้นะครับ
เราลดให้
อ่ะ ถ้าซื้อเป็นจำนวนก็ราคาก็พิเศษอีก อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ท้ายนี้นะครับอ่ะอยู่นี่ครับ ซอยสามนะครับ ตลาดปลา เจ เจ มอ นะฮะ บี สิบ นะห้อง บี สิบ อ่ะเบอร์โทรตามนี้นะครับ อ่ะฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับปลาทองสวยงามนะครับบ๊ายบาย เนี่ยน่ารักเลยนะฮะ